สวัสดีค่ะชลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณ
และก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวในช่วง สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมโดยประมาณ จุดเด่นของคลิปนี้นะคะก็ต้องยกให้กับดาวอาทิตย์ค่ะ เขาจะย้ายเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรนะคะวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็จะมีผลไปอีกหนึ่งเดือน มาดูกันนะคะว่าความเป็นเกษตรจะเข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้จริงไหม และสิ่งที่ยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ก็คือดาวอังคารค่ะ ดาวประจำราศีของคุณ ได้มาตรฐานนะคะ ยังคงเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็อุดมเกณฑ์ ถ้ามาลักษณะแบบนี้นะคะ ถึงจะมีอุปสรรคอยู่บ้างก็ควรที่จะต้องตีฝ่าออกไปค่ะ เพราะถือว่านะคะยังมีหลายจุดอยู่ที่ส่งเสริม มีโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นในสิ่งที่คุณมีความคาดหวัง แต่ถ้าถามว่าง่ายไหมก็คงไม่ได้ง่ายนักนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ ให้คุณเห็นจุดเด่นแล้วก็ข้อด้อยในจังหวะนี้กันนะคะ และจุดที่เด่นที่สุดของคลิปนี้นั่นก็คือภพกัมมะ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ เมื่อไฟกับไฟนะคะ ส่งกำลังถึงกันในตำแหน่งที่เหมาะสม ซึ่งส่งผลให้ความเป็นไปของภพกัมมะนี้นะคะ ก็จะมีความสว่างและก็ชัดเจนตามไปด้วย ซึ่งตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของบทบาทค่ะ ตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ อาชีพที่คุณทำ หรือว่าความคาดหวังนะคะ ว่าคุณจะได้งานไหม จะได้เลื่อนขั้นหรือว่าจะได้บรรจุหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันค่ะ แต่ที่ดูแล้วนะคะ ที่น่าจะเป็นจุดอ่อนในตำแหน่งนี้ก็คือดาวศุกร์ค่ะ ในตำแหน่งนี้เขาค่อนข้างที่จะอยู่ยากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นดาวธาตุน้ำ น้ำกับไฟย่อมเข้ากันได้ยาก อีกทั้งนะคะ ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูแบบเต็มๆ ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับดาวศุกร์นะคะ ย่อมที่จะมีบางส่วนนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด จะส่งผลในทางลบหรือว่าทำให้อึดอัดอยู่ได้บ้าง และที่ดาวเสาร์หลับๆอยู่นะคะ มาถึงจังหวะนี้ก็เหมือนกับถูกปลุกให้ตื่นค่ะ อาจจะส่งผลให้เกิดความยุ่งยากบางอย่างได้นะคะ ที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง การที่จะมีบุคคลที่สองที่สามเข้ามาเป็นอุปสรรค มีอริศัตรูหรือว่าคู่กรณีได้นะคะ ในจังหวะนี้ ซึ่งมีผลกับดาวศุกร์โดยตรงนั่นก็คือคนรอบข้าง คู่หุ้นส่วนหรือว่าคู่ครองก็ได้ค่ะ เช่นว่าคู่ครองหรือว่าคู่หุ้นส่วนของคุณ อาจจะไปตัดสินใจอะไรผิดพลาดบางอย่างนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบมาถึงตัวคุณได้ เป็นช่วงที่อาจจะมีข้อพิพาทกับใครบางคนค่ะ ลักษณะมันจะเหมือนกับว่านะคะ ดีอย่างแล้วก็ต้องเสียอย่าง คุณมีลาภผลแล้วก็โอกาสบางอย่างในเรื่องของการทำงานก็จริงค่ะ แต่ก็จะมีเรื่องวุ่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัว เกิดขึ้นไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียวค่ะ เวลาที่ดาวคู่ศัตรูส่งกำลังถึงกันนะคะ คุณลองสังเกตตามเราไปด้วยก็ได้ โดยเฉพาะดาวคู่นี้นะคะ ศุกร์กับเสาร์ ก็จะไม่พ้นเรื่องที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนบางคน มีปัญหากับเพื่อนบ้านก็ยังได้นะคะ หรือว่าคนข้างห้อง หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์เอง ก็จะมีเหตุให้คุณจะต้องระแวงเรื่องของมือที่สามเป็นระยะ ซึ่งแต่ละคนนะคะ คุณก็จะเจอรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่านะคะ คุณอยู่ในบทบาทไหน พาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เช่นถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ก็ตัดเรื่องของความระแวงที่เกี่ยวกับมือที่สามออกไปได้เลย ก็ไประวังอิทธิพลของเรื่องอื่นแทน เรื่องวุ่นๆลักษณะนี้นะคะ ก็มักจะเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะค่ะ ไม่ใช่ตลอดเวลา เหมือนกับว่านะคะ บางเรื่องนะคะ มันก็จะวนเวียนอยู่กับคุณแบบนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องปกติ แค่ว่าช่วงไหนนะคะ จะหนักหรือว่าจะเบา ซึ่งตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรามองว่าโดนเต็มๆค่ะ เอาละค่ะ ไม่เป็นไร ที่ผ่านมานะคะ คุณรับมือยังไงก็รับมือไปแบบนั้น แต่ละวิถีชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คนโสดก็แบบนึง คนมีครอบครัวก็แบบนึง ตรงนี้จะไปชี้เฉพาะเจาะจงแล้วก็แนะนำได้ค่อนข้างยากนะคะ ให้คุณทราบหลักเกณฑ์ไว้ ว่าเวลาที่คุณได้ยินการตีความเตือนลักษณะแบบนี้เนี่ย ตัดเรื่องของความรู้สึกในทางลบออกไปก่อนค่ะ จุดประสงค์ของเรานะคะ ก็เพื่อให้คุณทำใจยอมรับว่าช่วงนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านค่ะ หรือนะคะ ถ้ามีอะไรที่จะระงับยับยั้งก่อนที่มันจะลุกลามบานปลาย ก็จะได้ไม่ประมาทกัน ซึ่งดาวเสาร์ของคุณนะคะ เขาส่งผลเรื่องราวค่อนข้างที่จะหลากหลาย เช่นว่าถ้ารอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่นะคะ ลองสังเกตดูว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะล่าช้าค่ะ ไม่ค่อยเป็นไปดังที่ตั้งใจไว้ ยิ่งจะเป็นเรื่องของเอกสารด้วยแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องมีการแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติม การนัดหมายก็จะคลาดเคลื่อนไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควร และถ้าจะถามว่านะคะ ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ที่เข้ามาเนี่ย จะช่วยอะไรได้บ้างไหม มันย่อมช่วยได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องสำเร็จลุร่วงไปซะหมดนะคะ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์เรื่องที่ดีแล้วก็เสียเนี่ย เฉพาะตำแหน่งนี้นะคะ ของดาวสามดวงที่เขาส่งกำลังถึงกัน ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ เลยค่ะ มีดีแล้วก็เสียเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เช่นนะคะ ถ้าใครได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ก็จะเกิดอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีได้ในเวลาเดียวกัน อีกทั้งนะคะเรื่องของความเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับดาวศุกร์อีกอย่างหนึ่งก็คือความสิ้นเปลือง การถูกบั่นทอนในเรื่องของทรัพย์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าใครมีแผนที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติม ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าที่ดิน ระวังเจอช่างทำงานไม่ถูกใจหรือว่าทำให้งบบานปลาย นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ หลักเกณฑ์นี้ก็คือให้คุณทราบว่าการทำอะไรร่วมกับใคร ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ระวังเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบไว้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ อีกทั้งนะคะ การเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางกัน อาจจะได้เข้ามาในลักษณะที่เป็นการเดินทางกระทันหันนะคะ คุณไม่ทันได้ตั้งหลักตั้งตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน อยู่ดีๆก็ต้องได้รับคำสั่งว่าจะต้องไปที่นั่นที่นี่ ในด้านที่ดีก็คือมีโอกาสที่คุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานนั่นแหละค่ะ ได้เดินทางนะคะ ได้เรียนรู้ ไปอบรมไปประชุม ได้เพื่อนได้สังคม ซึ่งคุณจะเห็นแล้วนะคะว่าเรื่องที่ดีและเสียนะคะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ หรือว่าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่นะคะ ที่คุณจะต้องใช้ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น หรือนะคะ มองอีกอย่างหนึ่งได้เลยค่ะว่า การที่ดาวเข้ามาเป็นเกษตรสำหรับบางคนในจังหวะนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าคุณได้รับอานิสงส์ในเรื่องของความมั่นคงแทนนะคะ อย่างน้อยคุณก็ยังคงมีงานทำ เพราะจะว่าไปนะคะ ช่วงนี้เรื่องของการปิดกิจการหรือว่าการถูกเลิกจ้าง มีออกมาให้เห็นกันมากขึ้นนะคะ คนว่างงานก็จะสูงขึ้น สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือคนที่รองานอยู่นี่แหละค่ะ ก็จะกลายเป็นว่านะคะ คุณก็จะมีคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ฉะนั้นใครนะคะ ที่คุณยังคงมีงานทำอยู่ในช่วงนี้ ถึงแม้ว่านะคะ อาจจะต้องทำงานหนัก แต่ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่ดีกว่าอีกหลายๆคนค่ะ เวลาที่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อนะคะ อยากให้คุณมองดูคนที่เขามีโอกาสที่น้อยกว่า จงรักษาสิ่งที่คุณมีอยู่นี้ไว้ให้ดีค่ะ แล้วก็เต็มที่กับมัน ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์นะคะ แน่นอนว่าคุณย่อมต้องมีลาภผล หรือว่าอานิสงส์ที่ดีรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ มาดูในด้านอื่นๆของดาวศุกร์กันบ้างค่ะ เกณฑ์ของการที่อาจจะมีการดีลงานการติดต่อประสานงานอะไรอยู่แบบลับๆนะคะ ไม่เปิดเผย รู้กันเฉพาะกลุ่มเฉพาะสังคม หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่แบบไม่บอกใครก็ได้ ดาวศุกร์เขาจะเป็นลักษณะที่ทำอะไรอยู่เบื้องหลังค่ะ การทำอะไรที่ไม่ออกหน้าออกตา หรือมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้ลูกค้าหรือว่าคู่สัญญาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา จะรูปแบบไหนก็ได้ค่ะถ้างานของคุณนะคะจำเป็นจะต้องใช้ภาษาที่สอง ตรงนี้ก็ถือว่าได้รับอานิสงส์ที่ดีไปด้วย หรือนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์ เป็นรูปแบบของการศึกษาเรื่องของเทคโนโลยี เพื่อเอามาใช้ในงานของคุณก็ได้เช่นกัน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ มาดูที่ดาวประจำราศีของคุณกันบ้าง นอกจากจะได้มาตรฐานที่ดีนะคะ อย่างที่บอกไป แถมนะคะมากลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสที่มาจากเรื่องของการริเริ่มการบุกเบิกการเงิน ตรงนี้นะคะทำให้ขยายความเพิ่มเติมได้ค่ะว่า คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความคาดหวัง ยิ่งคนที่รองานอยู่นะคะลุ้นว่าคุณมีโอกาสจะได้งานไหม หรือว่าคนที่จะต้องต่อสู้ต้องประมูลงานนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้งานนั้นมาทำ ตรงนี้นะคะเราก็ต้องให้เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เพิ่มได้อีกได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่านะคะ ดาวอังคารนอกจากจะเป็นดาวประจำราศีของคุณแล้ว ยังมาจากภพอรินะคะ เวลาที่คุณมีความแข็งแกร่ง อริศัตรูของคุณหรือว่าคู่แข่ง ก็จะมีความแข็งแกร่งตามไปด้วย ถ้าคุณต้องทำอะไรที่ต้องต่อสู้กับผู้อื่นนะคะ ต้องแข่งขัน ตรงนี้ไม่ได้ทำให้คุณได้เปรียบค่ะ คุณก็ต้องมีเทคนิคหรือว่าวิธีการช่วยตัวเสริมนะคะ ทำอะไรที่มันพลิกแพลงนะคะ ไม่ใช่แบบที่ใครๆก็ทำได้ ไม่ใช่แบบที่ใครๆก็คิดได้ ซึ่งตรงนี้เราฝากไว้ให้พิจารณาแล้วกันค่ะ เผื่อจะมีอะไรที่สามารถเพิ่มเติมหรือว่าเสริมกันได้ หรือว่าถ้าต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้ช่วยเหลือ ก็ต้องเลือกจังหวะเวลาให้เหมาะสม แล้วก็เข้าหาให้ถูกคน และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้ผลลัพธ์ต่างๆในบรรดาพวกคุณแตกต่างกันออกไป นั่นก็คือเรื่องของทักษะจรในปัจจุบัน เรายกตัวอย่างดาวอาทิตย์แล้วกันค่ะ ถ้าทักษะจรของดาวอาทิตย์ใครเป็นสีนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังได้มากกว่า แต่ว่าถ้าทักษะจรเป็นกาลกินี ก็จะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้ามนั่นแหละค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของวัย เรื่องของอายุก็มีความสำคัญ มันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ในทุกๆปัจจัยนั่นแหละค่ะ แค่ว่าคุณจะทราบหรือไม่ก็ตาม เพราะว่านะคะ ถ้าจะให้พูดจริงๆ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณลองดูการย้ายครั้งต่อไปของดาวพุธสิคะ เขาจะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ วันที่หนึ่งกันยายน บทบาทของดาวพุธย่อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาบั่นทอน ก็จะไม่ต่างอะไรกับดาวศุกร์ในตอนนี้ ด้วยเรื่องของธาตุนะคะ ที่ไม่ส่งเสริม ความเป็นภพมรณะที่ติดตัวดาวพุธมาอีกนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการทำงานคุณต่อจากนี้ ยังไม่มีอะไรการันตีได้เลยค่ะว่างานของพวกคุณจะนิ่งกันตอนไหน หรือว่าเป็นลักษณะที่ต้องมีการเดินทางต่อเนื่องก็เป็นไปได้นะคะ คนที่มีความมั่นคงในอาชีพการงานของคุณอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องลองจับสังเกตดูนะคะ สัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตอันใกล้ค่ะ เราบอกได้แต่เพียงว่านะคะ เรื่องของการทำงานมันยังไม่นิ่ง อีกทั้งนะคะ ความเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ที่เกี่ยวกับดาวอังคารนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติม ถ้าจะมีอะไรที่เข้ามาบั่นทอนทรัพย์ของคุณในจังหวะนี้นะคะ ก็จะไม่พ้นที่เกี่ยวกับบริวารค่ะ ลูกหลานสัตว์เลี้ยง ซึ่งเราให้น้ำหนักไปในทางที่คุณเต็มใจแล้วกันนะคะ เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อสัตว์เลี้ยงที่คุณรักนะคะ คุณให้ได้ เดือนสิงหาคมนี้ก็จะจ่ายกับบริวารเยอะหน่อย โดยภาพรวมทั้งหมดที่เราพูดมานะคะ เราจึงให้น้ำหนักความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ในจังหวะนี้นะคะ แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละค่ะ สำหรับ สำหรับอานิสงส์ในด้านที่ดี หรืออย่างน้อยก็เข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา มาดูอิทธิพลของดาวพุธกันบ้างนะคะ ซึ่งให้ผลค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลัง เพราะว่าหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ ถ้าเราจำไม่ผิด เขากลับมาเดินหน้าเป็นปกติ อีกทั้งนะคะ ก็ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบัง เขาเป็นตัวแทนที่มาจากภพมรณะ แล้วก็ลาภะนะคะ แต่ว่าตกอยู่ในสถานะที่เป็นพินทุบาท ในทางโหราศาสตร์นะคะ พินทุบาทถือว่ามีจุดเสีย แต่ว่าถ้าในเรื่องของธาตุนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นแม่ธาตุน้ำ มีความเข้ากันได้กับดาวพุธนะคะ จึงส่งผลให้ได้ทั้งที่ให้คุณแล้วก็ให้โทษในเวลาเดียวกัน มาดูในด้านที่เขาส่งเสริมนะคะ ก็คือโอกาสหรือว่าการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์บางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า มีลาภผลในเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำค่ะ ช่วงนี้ทำดีผู้ใหญ่ก็จะมองเห็น รักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้นะคะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วทำดีต่อไป ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของความดีค่ะ ความยุติธรรม ความเลื่อมใสศรัทธา ความเจริญก้าวหน้า บางคนคุณมีลาภผลจากแดนไกลนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นตัวเข้ามายืนยันได้อีกหนึ่งจุด หรือนะคะ ใครมีแผนที่จะเดินทางไกล คุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทาง จังหวะนี้นะคะ มีโอกาสถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานที่ไกลๆกัน และถ้าใครนะคะ มีสิ่งที่คุณต้องการปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จังหวะนี้ก็เหมาะนะคะ แค่ว่าคุณจะต้องเข้าหาให้ถูกจังหวะ แล้วก็เรียบเรียงคำพูดให้ดีค่ะ ครึ่งเดือนหลังนี้ถือว่าผู้ใหญ่ให้คุณนะคะ ส่วนในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับก็จะเกี่ยวกับการถูกพูดถึงลับหลังค่ะ การถูกใส่ร้าย ถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดี ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกนินทา ถ้าเป็นสังคมการทำงานนะคะ วิธีการรับมือก็คือ ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกพูดถึงก็ไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะ รักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้นะคะ สิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์กันได้ไม่ยาก แต่ถ้าเป็นการติเพื่อก่อนะคะ ก็แค่เปิดใจยอมรับค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุง ทั้งนี้ก็เพื่อตัวคุณเอง ไม่มีอะไรมากนะคะ บางคนมีโอกาสได้ลาภผลจากสิ่งที่คุณเคยทำในอดีต เช่นว่าเอาความรู้ความสามารถเก่าๆค่ะ หรือว่าอาชีพที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณสามารถเอากลับมาปัดฝุ่นนะคะ มาต่อยอดทำให้มันทันยุคทันสมัย เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วในอดีตก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าครอบครัวไหนนะคะ คุณมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรมผลประโยชน์บางอย่าง ช่วงนี้นะคะก็อาจจะสร้างความยุ่งยากพอสมควร การได้มาจากจังหวะนี้นะคะ อาจจะสร้างความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน หรือนะคะ ถ้าบ้านไหนคุณมีผู้สูงอายุ ก็ควรต้องระวังเรื่องของสุขภาพให้มากเป็นพิเศษค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกัน หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ สำหรับความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ อานิสงส์ในด้านที่ดีย่อมมีค่ะ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน สำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดูแล้วชีวิตยังไม่นิ่งพอที่คุณจะวางใจกันได้ค่ะ ยิ่งคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ ตรงนี้ถือว่าน่าเป็นห่วง ต้องลุ้นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้ เราไม่กล้าไปให้ความหวังคุณหรอกค่ะ แต่ว่าเราดูจากการย้ายครั้งต่อไปของดาวแต่ละดวงนะคะ แล้วก็ทิศทางโดยภาพรวม เอาถึงแค่สิ้นปีนี้ก่อนนะคะ โอกาสมันค่อนข้างที่จะน้อยลงน้อยลงทุกที คนที่คุณยังมีงานทำอยู่นะคะ อย่าเพิ่งคิดที่จะออกจากงานหรือว่าเปลี่ยนงานในช่วงปลายปีนี้นะคะ ถ้าคุณยังหางานใหม่มาแทนที่ไม่ได้ และสำหรับคนที่นะคะ ปีนี้คุณยังไม่ได้มีจุดเปลี่ยนอะไรที่จริงจังเลย ยังมีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ที่รออยู่ในช่วงเดือนตุลาคม และก็ต้องรับมือกับอิทธิพลของดาวที่จะเดินผิดปกติกันอีกหลายดวงเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เอาประสบการณ์แล้วก็บทเรียนเก่าๆมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าให้สูญเปล่า แล้วก็ทำทุกอย่างไปตามจังหวะ และก็โอกาสที่เข้ามาให้ดีค่ะ โดยที่จะต้องปรับตัวให้ทันยุคกับทันสมัยตามเศรษฐกิจบ้านเมือง พิจารณาสิ่งต่างๆต่อจากนี้ด้วยความพิถีพิถันนะคะ ทุกย่างก้าวก็อย่าเพิ่งประมาทกัน เราแอบเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะคะว่า พฤษภาคมปีหน้าดาวพฤหัสของคุณจะย้ายเข้าภพมรณะ ปรับตัวอะไรได้รีบปรับตัวนะคะ สะสางอะไรได้รีบสะสาง ทำอะไรตุนไว้ก่อนได้รีบทำค่ะ แล้วก็มองหาโอกาสให้เจอในทุกๆวิกฤตที่คุณเจอเหมือนกัน อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปตามโชคชะตานะคะ ในทางที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ อะไรบางอย่างฝืนได้ก็ต้องฝืนค่ะ คุณเลือกได้ เริ่มจากมีกำลังใจที่ดีนะคะ แล้วก็ให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวมันจะเปิดทางให้คุณมองเห็นช่องทางแล้วก็โอกาสเอง ก็น่าที่จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการตีความในช่วงสั้นๆค่ะ ครึ่งเดือนหลังสิงหาคม
และถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ เราก็มีข้อคิดอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ค่ะ ขอยกตัวอย่างสิ่งสิ่งหนึ่งให้คุณเห็นภาพ หลายๆคนนะคะ คุณน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่า บริษัทหรือว่ากิจการที่เข้าเกณฑ์ตามกฎหมายนะคะ ว่าต้องมีการซ้อมหนีไฟให้กับพนักงาน หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในตึกในอาคาร การซ้อมหนีไฟนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติทุกปี จุดประสงค์ก็เพื่ออะไรคะเพื่อให้คุณรู้ลำดับขั้นตอนวิธีการเอาตัวรอด เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะ เราก็ควรที่จะต้องซ้อมได้ ลองคิดเล่นๆนะคะ สมมุติว่าสร้างสถานการณ์ที่ยากลำบากของตัวเองดูค่ะ ว่าจะตกงาน หรือว่าสูญเสียคนที่เรากำลังพึ่งพา หรือว่ามีภาระร่วมกันอยู่ในตอนนี้ เราจะมีวิธีการรับมือยังไง เราจะผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ยังไง เป็นการจำลองสถานการณ์ชีวิตนะคะซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถวางแผนเตรียมการล่วงหน้าได้ และเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆหาวิธีช่องทางกันเองนั่นแหละค่ะ หรือว่ามีอะไรที่คุณประมาทอยู่ มันก็จะมีจุดนะคะที่ช่วยดึงสติไม่ให้คุณประมาท ซ้อมซะตั้งแต่ตอนที่คุณยังมีสมาธิมีสติกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าไม่วางแผนไม่ซ้อมคิดกันซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ พอเจอสถานการณ์จริง ก็เหมือนกับว่าคุณไม่เคยผ่านการซ้อมหนีไฟมาก่อนเลยคุณจะไม่รู้ขั้นตอน คุณจะมองไม่เห็นทางออก และในขณะเดียวกันก็จะเป็นช่วงที่พวกคุณแทบจะไม่มีสติ ส่วนใครนะคะที่คุณมีไอเดียมีความคิดที่เตรียมความพร้อมตรงส่วนนี้ไว้แล้ว ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ ตรงนี้เราฝากไว้ให้คิดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก S Sister ค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ